สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพลอยใสนะคะ
แม่โบค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครอบครัวติดเที่ยวค่ะ
เย่เย่ เพื่อนๆเห็นไหมว่าข้างหลังคืออะไร นู่นตรงนู้นไกลๆนู่น
ใช่
อันนู้นจะเป็น
เครื่องบิน
เครื่องบินโบอิ้ง อะไรนะ747มั้ยไม่แน่ใจเนาะก็นี่ตอนนี้นะพวกเราอยู่ที่ ร้านก๋วยเตี๋ยว เพื่อนๆงงอะดิว่ามันก๋วยเตี๋ยวยังไง มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะ ข้างหลัง เดี๋ยวเรา ลองชิมกันดีกว่านะลูกเนาะ
ค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหม้อดินใช่ไหมคะ
ว่าก๋วยเตี๋ยว ที่เขาบอกว่ามีความพิเศษคือเขาจะใส่ในหม้อดินมาเนาะเดี๋ยวเราตอนนี้เรารอคิวกันก่อนเพราะข้างบนค่อนข้างเยอะแต่ว่าแม่จองที่ไว้แล้วเนาะเดี๋ยวรอคิวกันก่อน
Okay.
โอเค แล้วก็ตอนนี้
นี่เราก็ได้โต๊ะมาแล้วนะคะ
เราได้โต๊ะมาแล้ว
ค่ะ
นี่ อันนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนายกร
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นสาขา6อะไรนะ629
ใช่
ก็จะมีวิวมีเครื่องบิน
ใช่ค่ะ เห็นวิวเครื่องบินเลยนะที่น้องฟ้าใสกับแม่โบมานั่งนะคะ
เห็นเครื่องบิน อันนี้ โต๊ะตรงนี้เราจองกับ พี่เขาไว้เนาะเราจองกับเขาไว้บอกว่าเดี๋ยวขอให้ลูกค้าท่านอื่นนะทานเสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเรียกเรานี้เราพอดีได้มาพอดีเลยตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
วิวแบบเจ๋งเลยตรงนี้
ค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีลมเย็นด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยว เนาะบรรยากาศดีลมเย็นเนาะแล้วเดี๋ยวเราลองสั่งกันก่อนดีกว่ามีเมนูเยอะแยะเลยอะ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ วันนี้เมนูที่เราจะสั่ง
อืม
<laughs>
<laughs> แม่เป็นอะไรวะ
นี่เป็นเมนู
นี่ค่ะ
หมูน้ำตก
นี่ค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตก
ก๋วยเตี๋ยวแล้วหมูน้ำตกเนาะก็ว่าจะสั่งมีเส้นอะไรอะเมื่อกี้มีเส้นหมี่ขาวมีวุ้นเส้น
ใช่ มีวุ้นเส้น
แล้วก็ว่าจะเอาบะหมี่เหลือง
ค่ะเส้นนี่ก็จะมีเส้นเล็ก
เนาะ
เส้นเหลืองหมี่ขาว เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้หมี่เหลืองหมี่ขาว มาม่า เส้นใหญ่และวุ้นเส้นนะคะ
นี่แล้วก็อันนี้เมนูเครื่องเคียง
ค่ะ
ที่เรากำลังดูไว้เราว่าจะสั่งนี่กากหมูเจียว แล้วก็
หมูสเต๊ะ
ลูกชิ้นหมูลวก
อืม
หมูสะเต๊ะเดี๋ยวดูก่อนอาจ จะเพิ่มเนาะถ้าน้องฟ้าใสยังไหว
หนูอยากกิน
<laughs> เดี๋ยวสั่งของกันก่อนดีกว่า
ค่ะ ลองฟังเสียงดูนะคะเพื่อนๆอีกทีหนึ่ง
กรอบไหม ตอนนี้เพื่อนๆถ้ายังคนไหนที่ยังไม่ทานข้าวเนี่ยอาจจะหิวนะ
ค่ะ
เพราะว่าเสียงมันชวน
ค่ะอร่อยมาก กรอบด้วยนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ และแล้วตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวก็มาตรงหน้าเราแล้ว
ค่ะ
นี่ อันนี้เป็นบะหมี่หมูนะคะ ส่วนของน้องฟ้าใส
ส่วนของน้องฟ้าใสนะเป็นวุ้นเส้น
เป็นวุ้นเส้นหมู
ค่ะเป็นน้ำตก
น้องฟ้าใสทราบไหมว่าทำไมร้านนี้เขาถึงใช้หม้อดิน
ไม่ทราบค่ะเพราะว่าปกติก็เห็นแต่ร้านที่เป็นก๋วยเตี๋ยว
เป็นถ้วยธรรมดาใช่ไหม
ใช่
เหตุผลที่ทางร้านเขาใช้เป็นหม้อดิน เพราะว่าหม้อดินเนี่ยมันจะเก็บความร้อนทำให้ความร้อนอ่ะมันทั่วถึงทั้งถ้วย มันก็จะยังคงความร้อนอยู่ แล้วก็ยังคงความอร่อยอยู่นะ ถ้าเป็นชามทั่วๆไปน่ะ อย่างที่เราทานน่ะ มันก็ร้อนนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ทั่วถึงทั้งถ้วยเนาะ
ค่ะ
ความร้อนมันก็จะยังเหมือนแบบระบายออกไปเรื่อยๆ แต่ว่าอันเนี้ยจะยังคงอยู่ เนี่ยลองจับดูสิยังร้อนอยู่เลย
ใช่ ร้อนอยู่มากด้วย
เดี๋ยวของเราที่สั่งไปยังไม่หมดนะ
ค่ะ
ยังเหลือเมนูลวกจิ้มนะคะ แล้วก็เหลืออะไรอะลวกจิ้มปะเหลือลวกจิ้มอย่างเดียว เดี๋ยวเรา
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้กากหมูมาแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเราลองชิมกันดีกว่า
ค่ะ
ปะนี่เดี๋ยวเราลองชิมน้ำซุปกันก่อนดีกว่า อุ้ยน้ำซุปอร่อยอะแล้วก็เท่าที่ทราบมาทางร้านนะเขาไม่ได้ใส่ผงชูรสด้วยนะ เพราะว่าเขาห่วงสุขภาพคนทานนะคะ เพราะเขาบอกว่าถ้าใส่ผงชูรสเนี่ยมันจะไปทำลายสุขภาพในระยะยาว เราก็อันเนี้ยเป็นน้ำซุปสมุนไพรนะ เท่าที่ทราบมารสชาติกลมกล่อมมากเลย อร่อย
ค่ะอร่อยมาก
นี
อื่ ม
อร่อยอ่ะลูกชิ้นหมู
อืม
ถูกใจถูกใจถูกใจ
นี่ตับของทางร้านนะคะ
โอ้ยฟินอ่ะอร่อย
นุ่มมากเลยค่ะแม่ตับอ่ะ
อืม
น่าชิมมันอ่ะ
ฟังเสียงดูก็รู้ว่าฉันจะกรอบกรอบกรอบ ก็ก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคะ
ค่ะ
ราคาไม่แพงด้วย
ใช่ค่ะ
ชามละ 35 บาท
ค่ะ
ทั่วไป มันก็35 บาทอยู่แล้วนะ
ค่ะ 35บาทอยู่แล้ว
แต่อันเนี้ย ตรงเนี้ย นั่งทานแล้วดูวิวดิ
วิวดีมาก
เพื่อนๆเห็นวิวไหมอ่ะ มันคุ้มนะ
ค่ะคุ้ม35 บาท
35 ได้ดูวิวเครื่องบิน ค่ะ
ค่ะ
กำหนดการเปิดนะครับผมคาดว่าอีกประมาณ1 เดือนนะค่รับอีกประมาณ 1 เดือนกลางเดือนหน้านะครับผมกำหนดการเปิด
ที เรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเราก็มาต่อด้วย ขนม
ขนมถ้วย
สามารถขึ้นไปทานขนมเค้กนะครับทานกาแฟได้
ฮ่า กินกันเลยค่ะ ของชอบน้องฟ้าใสเลยนะอยากกินม
ด้านบนเครื่องบินได้เลยนะครับ
นี่เพื่อนๆ
าก
ทางร้านเขาแจ้งมานะว่า ไอ้เครื่องบิน747ที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยวิวด้านหลังอ่ะในอนาคตข้างหน้าอีกประมาณ1
ค่ะ
เดือนเนาะ
ลูกค้า
ค่ะ
เขาจะ
สามารถ
จะทำเป็น
เปิดเป็นคาเฟ่
ค่ะ
กาแฟแล้วผมทานขนมเค้ก
ก็จะเป็นพวก ขนมเค้กเนี่ย
บนเครื่องบินได้เลยนะครับผมเครื่องบินลำนี้นะครับ
เขากำลังแจ้งอยู่เนาะ
ค่ะ
เป็นเครื่องบิน
นี่ขนมชั้นเด้งๆเลยค่ะ
747 400 นะครับผม 400ที่นั่งนะครับเป็นลำใหญ่
ขนมถ้วย
อ้าว
นะครับผมเป็นลำใหญ่
<laughs>
เร็วๆนี้นะครับผม
อร่อยไหม
เร็วๆนี้นะครับผม
อร่อย
เนาะ
ด้านล่างนะครับเราจะเปิดเป็น
อ่ะอร่อย
มัน
ลานเบียร์สดนะครับ
กว่าร้านอื่นๆอีกอ่ะ
ด้านล่างใต้ท้องเครื่องบินนะครับเราจะเปิดเป็นลานเบียร์สดนะครับผม คาดว่าเร็วๆนี้เช่นเดียวกันนะครับผมคาดว่าเร็วๆนี้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนอาคารข้างๆนะครับผมอาคารข้างๆที่รูปทรงคล้ายกับ UFO นะครับผม
อืมฟิน
นี้นะครับเราเปิดเป็นร้านบุฟเฟ่นะครับบุฟเฟ่เกาหลีนะครับโดยเชฟเกาหลีแท้ๆนะครับ
แม่ไม่รอเลยเหรอ
เอาเลยเอาเลยลูก นี่ เย้ขนมหวาน มีลอดช่องกะทิด้วยนะ ชื่นใจ เอออร่อยอ่ะ ชื่นใจชื่นใจ ก็เดี๋ยวตรงเนี้ยของเขามีขนมหวานด้วยนะ มีขนมถ้วย มีลอดช่อง แล้วก็มีไอศกรีมนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนทานของคาวทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วน้องก็แนะนำขนมหวานต่ออีกสักชุดหนึ่งก็อิ่มกำลังดีเนาะ
ซอสช่องอร่อยนะคะทุกคนที่นี่เนี่ยเขาใส่ขนุนด้วยใช่ไหมคะแม่โบ
ใช่ค่ะ
ขนุนเขาก็หวานหอมอร่อยค่ะ
โอเคสำหรับตอนนี้นะคะ พวกเราก็ทานก๋วยเตี๋ยวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็บริเวณด้านหลังเราที่เป็นเครื่องบิน Boeing 747 ตัวนี้ในอนาคตประมาณเดือนหน้านะ
ค่ะ
เห็นพี่เขาบอกว่าก็คือเขาจะทำตรงนี้เป็นคาเฟ่เนาะก็จะมีข้างบนอาจจะเป็นบริเวณด้านบนนะคะ เขาจะทำเป็นร้านกาแฟเป็น
ค่ะ
ขนมเค้กเนาะเป็นพวกขนมเบเกอรี่
ค่ะเป็น ใช่
เนาะแล้วก็ด้านล่างน่าจะมีร้านเบียร์ด้วยนะในอนาคตเห็นเขาบอกอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะมีที่นั่งเยอะมาก 300 เอ้ย400 กว่าที่
เนาะ โอเคแล้วก็บริเวณนี้ตรงนี้ที่เป็นตึกกลมๆตรงนี้
ค่ะ
เห็นว่าในอนาคตก็จะทำเป็นร้านบุฟเฟ่เกาหลี
ค่ะ
นะคะ ก็เดี๋ยวน่าจะรอดูประมาณ1
ใช่ค่ะ
เดือนข้างหน้า
ค่ะ
เนาะสำหรับวันนี้น้องฟ้าใสกับแม่บัวขอลาไปก่อนดีกว่าเนาะแดดเริ่มร้อนละไป
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นางฟ้าใสกับแม่โบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์
กดไล
กดแชร์กด
ค์กดแชร์
Subscribe ทาง YouTube และ Facebook ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย